ว่าว่าดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วกับ ผมคนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกมให้มีความสุขนะครับ เราจะไม่เครียด เพราะว่าคลิปที่แล้วรู้สึกว่าเครียดนะครับปวดหัวเลยไอ้เหี้ยเอ้ยนะครับ เราจะไม่เครียดคลิปนี้กูจะไม่เครียดแล้วกูเตือนไว้ก่อนเลยกูจะไม่เครียด อืม จะไม่เครียดนะครับ แล้ววันนี้มาดูร้านค้ากันก่อนนะครับ เฮ้ยอันเนี้ยเดี๋ยวไว้คิดแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวไว้คิดแล้วกันคือผมคือคือมันยิงดีนะ skin เนี้ย แต่ว่ามันติดตรง ผมไม่ค่อยชอบไอ้เชี่ยลูกกลมๆนี้สักเท่าไหร่นะบางคนอาจจะชอบนะแต่ผมไม่ค่อยชอบไอ้กลมๆนะมันรู้สึกมันเกะกะตาเวลาถืออะมึงดูดิมันหมุนตลอดเวลาเนี่ยมึงดูดิแต่มันก็มันก็ยิงดีนะมันมัน skin ที่ดี แต่ว่าเอาไว้คิดแล้วกัน เอาไว้คิดว่าจะซื้อดีไหม <laughs> ครับไปวันนี้นะครับเราจะไม่ค่อยจะมีอะไรพูดแล้วนะครับ เพราะว่าผมอยากเล่นเหลือเกินนะตอนนี้ใจกูอยากเล่นมากกูขาดใจกับแรงมากตอนเนี้ยจริงก่อนที่จะไปรับชม ฝากนิดนึงนะครับกด sub กด Like ให้ผมด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่ายอดมันตกมากนะไม่รู้ว่าเพราะเหตุการณ์หรืออะไร ไม่รู้ว่าเหตุอะไรเหตุใดอะไรเทียนไขหรืออะไรไม่รู้ <laughs> ครับก็เอาเป็นว่าไปดูกันในเกมดีกว่า
A few moments later.
อืมอะไรมันจะลงเอยซะได้ขนาดนั้น โอ้โหกำลังกัดจะมาเล่นแบบฟรีสไตล์เลยอะเล่นแบบว่าปล่อยแม่งมันเลยอะกะจะมากดด้วยลิสอยู่แล้วครับตาเนี้ยแต่ว่าอะไรจะลงเอยให้ผมได้เล่นขนาดนี้นะครับอุ้ยเลสมาเลสถ้าเลสมานี่ต้องต้องเอาแฟดปะเอาแฟดแปะหน้าอะไรเงี้ย <laughs> โดนโดนแฟดกูอะไรเงี้ยเชื่อใจในมือของผมก็พอมาผมจะได้แค่สวดภาวนาให้เกมนี้มันเป็นเกมที่ดีสำหรับผมให้มันมีดวงสำหรับผมแล้วกันนะครับเพราะว่า duelist นี้ค่อนข้างที่จะ ถ้าวันไหนซวยจริงๆแบนจริงๆนี่ก็จะเคี้ยเลยโดนด่าด้วยนะครับเช็คก่อนนะครับเลสคนไทยนะครับไซเฟอร์คนไทยโอเคโค้ชก็มีมีส่วนนะแต่ไม่รู้จะไทยไหมแต่ก็น่าจะไทยนะครับ
Yuk, let's go.
Low low.
อืมไปครับสนุกหลายเกมนี้นะครับ
Eh,
เอ๊ะ
Three lamp, three lamp.
มันจะกระโดดอะไรวะครบโลครบโล
low, low, high, low.
ครบโลเพื่อนสวย
One enemy remaining.
Oh, fuck.
Last player standing.
nice
Spike down
Oh, nice one.
Nice shot.
A.
ไม่กระโดดอย่างนั้นน่ะมึงมากระโดดดิจะกระโดดอะไรวะพ่อมีจิงโจ้เหรอวะ
Oh, seventy, Reyna.
Oh.
Last player standing. One enemy remaining.
Nice one.
ไปเพื่อนโอ้โหมึงโดดเข้าไปอย่างนั้นเลยเหรอ
Player standing.
ไอทีมไอทีมอะไรไป
Help me, please. Three, three, three heaven, guys. Three heaven, three heaven.
อะไรอ่ะกูดีดโอ้โดนเลนมันดีดอ่ะมันมันก็ดีดอ่ะเพื่อน กูหัวเป้าแล้วกูดีดอ่ะ เว้ย มันดีดอ่ะพี่ไอ้เหี้ยมันดีดเว้ยตัวกูแม่งดีดเมื่อกี้ นี่ไงเอาเสกเลยเปิด
Two v two, two v two.
Careful.
วิ่งหนีเพื่อนวิ่งหนีเออวิ่งหนีเพื่อนวิ่งหนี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  ย่าโอ้ยสวยแทนติ๊ก
Elbow, I think.
อย่าสวย
Nice one.
Nice shot.
อะไรวะน่ะ
Last player standing.
Jett half.
My bad.
เย้เย้สารเพื่อนไม่เป็นไรกูมันทำได้แค่นี้จริงๆว่ะเพื่อน กูไม่สามารถว่ะ
Ramp. Oh, that's my T.
Spike down A.
Enough. Enemy You had your fun. My turn.
One enemy remaining.
โอ้โห
Standing.
ไปละ ไอ้เหี้ย
Spike planted.
ไกลมากใต้ตีนเลยใต้ตีนเลยนะเสียงใต้ตีนนะ ใต้ตีน อ๋อไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวมาเลยมาดิ ปับ ปาโอ้ลุ้นแทบตาย
Okay, okay, okay.
โอ้โหแม่งโลโลมาก ตัวเพื่อนตายแล้วนี่หว่า
I'm low, I'm low, can you help?
บนตัว
Three, three, three heaven.
โอเคบน
Don't pick sky.
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยตัวก็ไม่ได้เลย สวย
One.
สวย
One enemy remaining.
Last seven.
You kill, I'm low, I'm low.
Hit.
Last player standing.
sixty, sixty.
เพื่อนสวย
Nice one. On right, on right.
On cross. Kill, kill him. Dead.
Here. Reloading.
One earlier.
Planted the spike.
หลังวะเนาะหลังกู
Two heaven.
One enemy remaining.
Heaven, heaven. เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่นี่หว่าตายแล้วเหรอ Heaven ปะกูว่า heaven กูตัดเลย heaven
Heaven.
No, no, okay.
เอฟ เค ไอ้เฮียไม่ใช่ไอ้เฮียนี่มั่วตบปาก
Bro.
ไปนานนะไอ้โคบเฮีย <laughs> ไปนานนะไอ้สัตว์
Try mid, try middle.
เสียงดูเหนื่อยนะไอ้ครบนะเหนื่อยอะไรวะครบ
One, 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 one.
Scout destroyed.
Think shotgun on left.
Go, go, go. Go heaven. When, when, when. Low, low, low. Ah.
Healer down.
Uh, heaven, One heaven.
On
One enemy remaining.
La. Anon, anon.
อนัตวะอันนั้นอันนั้นตรงไหนอันนั้น
Help.
อันนั้นไหนอันนั้น
The spike.
Uh, mid, mid.
สวยอันนั้นอะไรคืออันนั้นอันนั้นตรงไหนวะอันนั้นอะ
Nice, but not nice enough to die in.
โอ้ my god พี่มกทำเป็น
Hey, one heaven, one heaven.
Remaining.
สวยแต่เพื่อนสามารถครบบ้ามัน
Oh, he has gun. Sorry.
เฮ้ยสกายถือปืนสกาย
I'm low, I'm low.
เออสวยมาดีเชี่ย
Here.
Even going head. Wait, wait. You blast me again.
Blocking sight. Three for three.
Go inside.
Nailed it.
Two heaven. One ramp, careful flank.
Ult's ready.
Monkey.
Lam, lam, lam. One city, one flank. One city, one.
แกลง
I've got your trail.
Last player.
อ๋อหมายเดี๋ยวทีว่า
Okay.
ยิงสกายไม่ตายไอ้เฮีย
Hawk out. Blinded. Grenade.
Toxic.
Get up.
Can you drop?
แม่มึง
Loosen up. Satchel out. Heal. One. Reload. Satchel out. You had your fun. My turn.
Right side, right side.
One B.
See ya.
Nice.
Mid one.
Chill, chill, chill. Four v two.
มิดวันใช่ ไหมตัว
One enemy remaining.
Enemy in defender spawn.
Team A.
ตัว
Three.
เฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮ้ย
Okay, that's right.
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไอ้ ครบไปนอนไหมเสียงแม่ง
Go to together.
ง่วงชิ บหายเลย
How to take it out? Take up. Cut out. Let me plant.
อ๋อไม่มีตังค์ใครบอกไม่มีตังค์วะ
Duck fade, duck fade.
Hunt. Scout destroyed.
Right side, right side. One C T.
One lamp.
Blocking sight.
Can you ulti?
Yeah, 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 out there, there.
Everyone hiding.
Chill, chill, Jett, Jett, Jett.
Heaven.
Planted the spike.
Dink. Jett dink one forty.
One screen, one screen. One screen. Chill, chill, chill.
Three screen, I think. Three screen.
ชิวเพื่อนไม่ต้องเล่นเพื่อน ชิว
Chill, chill. Nice.
Got him.
One enemy remaining.
Down.
Nice.
Aw, thought you'd try harder.
สวยเพื่อน ว่าตัวพังอ่ะ หัวไม่ยิงอะยิงแม่แต่ตัวไอ้เหี้ย
Right side, right side, right side.
โอ้ยตายเพื่อน
Get out of my way.
เอาซ้าย อีกซ้ายเพื่อนเอาให้ตายเพื่อนเชียร์ละหายละ
You will not
Spike down A.
ข้างบนปะไฮเพื่อนผมห้ามตายเลยผมตายเพื่อนแย่เลย
Right on back side.
ทู
Last player standing.
Like I never left.
สวยเพื่อน โหสวย
Remaining.
สวย
G G's.
E.
จีจี
Attackers win.
เฮียมันเกือบแพ้เว้ยนี่มันเกือบแพ้จริงๆใช่ไม่ยิงเวอร์มากไอ้หน้าไอ้เชี่ยบวกยี่สิบเอ็ดก็ไม่ได้ แล้วกูก็ต้องมาอยู่กับแต้มแบบเนี้ยไอ้เหี้ยมึงดูอะมึงดูสภาพ เฮ้ย ไอ้เหี้ยสกายกับเตะแม่งอิ่มเว้ย <laughs> ไอ้เชี่ยเลยหน้าฝั่งนู้นเว้ย ในกระจกเงา เย้ถึงว่ามันยิงเวอร์เกิน มีเนตนี่เองไอ้เหี้ยในกระจกเงาไอ้เหี้ยชื่ออะ กูฝั่งนู้นอิมสามอะฝั่งกูแม่งไม่มีอิมเลยประเด็นอะ ประมาณนี้ครับแชทตอนนี้ก็ชนะไปก็มาผุดกับแต้มอีกแล้ว อีกแล้วเฮีย นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะที่รับชมกันจนจบนะครับ สุดท้ายถ้าสนุกถ้าชื่นชอบนะครับกด sub กด Like ให้ด้วยนะ ถือว่าช่วยๆกันแล้วกัน นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า